บางวันความรู้สึกมันก็แค่ว่างเปล่า จนอยากจะพาตัวเองไปยืนอยู่ในที่ที่ดูมั่นคงและยิ่งใหญ่จังเลยนะคะ ไม่ได้อยากไปเพื่อทำกิจกรรมอะไรที่หวือหวา แค่อยากพาความว่างในหัวไปนั่งมองเส้นลวดสลิง ที่ถักทอความฝันข้ามขอบฟ้า วันนี้เราเลยเลือกมาที่สะพานโกลเด้นเกตค่ะ การเดินทางครั้งนี้มีเหตุผลใหญ่โตอะไรเลย ไม่ได้มาเพื่อถ่ายรูปมุมยอดฮิตให้ครบ แต่แค่อยากมาเห็นด้วยตาตัวเองว่าสะพานสีส้มแดง ท่ามกลางสายหมอกสีขาวนี้ จะช่วยเติมพลังให้ใจที่ล้าๆของเราได้ยังไงบ้าง และปล่อยให้อารมณ์ล่องลอยไปกับลมทะเล ที่พัดผ่านอ่าวซานฟรานซิสโกแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เที่ยวให้ทั่ว เพราะหัวมันว่างนะคะ ช่องเล็กๆของเราที่อยากจะพาทุกคนเดินทางไปสัมผัสโลกกว้าง ผ่านการเล่าเรื่องที่เน้นบรรยากาศและความรู้สึกเป็นหลักค่ะ เราอาจจะไม่ได้มารีวิวตั๋วเครื่องบินราคาถูก หรือบอกทางแบบเป๊ะๆ แต่เราอยากชวนทุกคนมาซึมซับเรื่องราว และจิตวิญญาณของแต่ละสถานที่ไปพร้อมๆกัน เหมือนเพื่อนที่เดินทางกลับมาแล้ว อยากจะมานั่งเล่าเรื่องราวที่น่าประทับใจให้ฟัง ในวันที่หัวใจต้องการการพักผ่อนค่ะ ใครที่ชอบการเดินทางที่เน้นเรื่องราวและอารมณ์แบบเรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง มาร่วมออกเดินทางไปกับเราในตอนนี้ได้เลยนะคะ ภาพของหอคอยเหล็กสีส้มแรงที่พุ่งทะลุกลุ่มเมฆหมอกหนา ทอดตัวยาวข้ามผืนน้ำสีครามของมหาสมุทรแปซิฟิก คือเสน่ห์ที่นิยามความงดงามของสะพานโกลเด้นเกตได้ดีที่สุดค่ะ บรรยากาศที่นี่ไม่ได้มีแค่ความอลังการของวิศวกรรม แต่ความเยือกเย็นของลมที่ปะทะหน้า คู่กับเสียงแตรเรือที่ดังแว่วมาไกลๆ มันทำให้เรารู้สึกถึงความโดดเดี่ยวที่สวยงามอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ แสงแดดที่พยายามลอดผ่านรอยแยกของหมอกมากระทบตัวสะพาน มันเป็นบรรยากาศที่ทั้งขลังและมีเสน่ห์ ที่ชวนให้เราหยุดมองความอุตสาหะของมนุษย์ตรงหน้านี้ได้ไม่มีเบื่อเลยค่ะ ทำไมสะพานนี้ถึงกลายเป็นตำนานที่โลกต้องจดจำ จริงๆ แล้ว Golden Gate ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางคำสบประมาทว่าสร้างไม่ได้หรอก เพราะกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากและหมอกที่หนาจัดในอ่าวซานฟรานซิสโกค่ะ แต่โจเซฟ สตราสวิศวกรผู้มีความฝันอันยิ่งใหญ่กลับไม่ยอมแพ้ เขาต่อสู้เพื่อพิสูจน์ว่าพลังของความพยายามสามารถเอาชนะอุปสรรคทางธรรมชาติได้ ที่แห่งนี้จึงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อเชื่อมแผ่นดินสองฝั่งเข้าด้วยกันนะคะ แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจจริง เป็นผลงานที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของเมืองซานฟรานซิสโกไปตลอดกาลนั่นเองค่ะ วัฒนธรรมที่ซ่อนอยู่ภายใต้โครงสร้างเหล็กกล้าแห่งนี้ คือความกล้าหาญและการดูแลกันค่ะ ในระหว่างการก่อสร้าง มีความเชื่อเรื่องการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมาก จนมีการใช้ตาข่ายนิรภัยกู้ชีพ ซึ่งช่วยชีวิตคนงานไว้ได้ถึง 19 คนค่ะ วัฒนธรรมที่นี่คือการให้ความสำคัญกับทุกชีวิตที่ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ เราจะเห็นวิถีชีวิตของผู้คนที่มาเดิน วิ่ง หรือขี่จักรยานข้ามสะพานด้วยความภาคภูมิใจ ความผูกพันนี้แสดงให้เห็นว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่เป็นพื้นที่แห่งความทรงจำที่เชื่อมโยงคนจากทั่วทุกมุมโลก ผ่านความรักในเสรีภาพ และการก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ
ในเชิงประวัติศาสตร์ การสร้างสะพานโกลเด้นเกตเริ่มต้นในปี 1933 และใช้เวลากว่า 4 ปี ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ Great Depression ค่ะ การเลือกใช้สี International Orange ก็มีประวัติที่น่าสนใจ เพราะตอนแรกทหารเรืออยากให้ทาสีเหลืองสลับดำเพื่อให้มองเห็นง่ายในหมอก แต่สุดท้ายสถาปนิกตัดสินใจเลือกสีส้มแดง เพราะมันกลมกลืนกับทัศนียภาพธรรมชาติรอบๆ ได้ดีที่สุดค่ะ ประวัติศาสตร์ของที่นี่คือบันทึกแห่งการรอคอย และการฝ่าฟันมรสุม ทั้งลมพายุและแรงกดดันทางการเมือง จนในที่สุดก็เปิดใช้งานในปี 1937 และกลายเป็นสะพานแขวนที่ยาวที่สุดในโลกในยุคนั้นค่ะ
กาลเวลาเปลี่ยน Golden Gate จากอาคารที่เป็นเพียงทางเชื่อมคมนาคม ให้กลายเป็นไอคอนทางวัฒนธรรมระดับโลกค่ะ ปัจจุบันเราจะเห็นความทันสมัยของการจัดการจราจร และระบบป้องกันแผ่นดินไหวที่ถูกพัฒนาอยู่เสมอ แต่สิ่งที่ยังคงอยู่ไม่เคยเปลี่ยน คือความสง่างามของสีส้มแดงที่ยังคงโดดเด่น ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเกือบ 90 ปีก็ตามค่ะ แม้การเดินทางรอบๆอ่าวจะสะดวกรวดเร็วขึ้นมาก แต่เสน่ห์ของการเดินข้ามสะพานที่สั่นไหวเล็กน้อยตามจังหวะลม ก็ยังคงดึงดูดนักเดินทางให้มาสัมผัสความรู้สึกคลาสสิกนี้อย่างต่อเนื่อง เหมือนความงดงามที่ก้าวผ่านกาลเวลามาได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ สำหรับเรา การได้มายืนอยู่ท่ามกลางโครงสร้างเหล็กที่ดูแข็งแรง แต่ยืดหยุ่นไปตามแรงลมเหล่านี้ มันทำให้เรารู้สึกว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ต้องมาพร้อมความยืดหยุ่นค่ะ เราชอบความจริงใจของสถานที่ที่แสดงให้เห็นถึงรอยจารึกของความพยายามที่มนุษย์มีต่อธรรมชาติ การได้มองเห็นสายเคเบิลเส้นเล็ก รวมตัวกันจนกลายเป็นพลังมหาศาลที่ยึดสะพานไว้
มันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกอย่างคนเดียว ขอแค่เรามีเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น วันหนึ่งเราก็จะสามารถข้ามผ่านอุปสรรคที่กว้างใหญ่ที่สุดในชีวิตได้ เหมือนสะพานหลังนี้ที่ไม่เคยพยายามจะสู้กับลม แต่เลือกที่จะอยู่กับลมค่ะ บทเรียนเล็กๆ ที่ได้จากสะพานโกลเด้นเกตคือ ความสวยงามมักเกิดจากการมองเห็นโอกาสท่ามกลางอุปสรรคค่ะ เหมือนการเลือกสีส้มแดงท่ามกลางหมอกหนา ที่เปลี่ยนจุดด้อยให้กลายเป็นจุดเด่นที่สุดของเมือง ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะคะ บางครั้งสิ่งที่เรามองเป็นข้อจำกัด หรือหมอกร้ายที่บดบังทางเดิน ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองและปรับสีสันของความรู้สึกดู เราอาจจะพบทางออกที่งดงาม และเป็นตัวของตัวเองที่สุดก็ได้ค่ะ อย่าให้ความมืดมนมาหยุดยั้งความพยายาม และจงเชื่อมั่นว่าแสงสว่างจะส่องกระทบตัวเราในจังหวะที่เหมาะสมเสมอ เหมือนสะพานโกลเด้นเกตที่ยังคงเปล่งประกายแม้ในวันที่หมอกหนาที่สุดค่ะ ในภาพรวมการมีอยู่ของสถานที่แห่งนี้มีประโยชน์มหาศาลในการเชื่อมโยงเศรษฐกิจ และจิตวิญญาณของผู้คนในซานฟรานซิสโกและแคลิฟอร์เนียอย่างมหาศาลค่ะ มันทำให้โลกเห็นถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรม ที่มาพร้อมกับสุนทรียภาพทางศิลปะ แต่ในขณะเดียวกัน ปริมาณการจราจรที่หนาแน่น และภาระในการบำรุงรักษาที่มหาศาล ก็เป็นโทษที่ต้องจัดการอย่างเป็นระบบค่ะ การมองเห็นทั้งความสำเร็จระดับโลก และความรับผิดชอบที่ตามมา จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราตระหนักว่า การรักษาความยิ่งใหญ่ให้ยั่งยืนนั้น ต้องอาศัยทั้งการดูแลที่สม่ำเสมอ และความเห็นอกเห็นใจจากผู้ใช้งานทุกคนด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ สะพานโกลเด้นเกตในวันที่หัวว่างๆของเรา จบลงด้วยความทึ่งในหัวใจของผู้ออกแบบ และความประทับใจในลมหนาวของอ่าวซานฟรานซิสโกค่ะ หวังว่าเรื่องราวของสะพานสีส้มแดงนี้ จะช่วยเติมพลังและความมั่นคงให้เพื่อนๆได้บ้างนะคะ แล้วทุกคนล่ะคะ เคยมีสถานที่ไหนที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองก้าวข้ามอุปสรรคได้บ้าง หรือมีสถาปัตยกรรมไหนที่เห็นแล้วทำให้รู้สึกปลอดภัยเหมือนที่นี่ไหม ลองคอมเมนต์มาแบ่งปันกันนะคะ ฝากติดตามช่อง เที่ยวให้ทั่ว เพราะหัวมันว่างไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันในตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับการเดินทางครั้งใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ